ครับวันนี้ก็พา เก้าแปดศูนย์ห้า หนองบัวลำพูมาจัดทรงท่อไอเสียหน่อยนะครับ บางส่วนก็เสร็จสรรพ นะครับ บางส่วนก็ยัง ไม่เรียบร้อยนะครับค่อยๆเก็บเพราะว่าไหนๆก็มาแล้วผมก็เลยทำให้มันดีไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่งั้นมันจะ มีปัญหานะครับในการออกไปอีกทีเนาะ ท่อพักก็ใส่อันเดียวมานะครับ ไม่มีท่อพักเลยนะครับวันนี้มีท่อพักอยู่นี่ นะครับ อยู่ปลายอันเดียวเลยนะครับนี่ก็คือท่อพักตัวนี้นะครับ นี่ นี่อยู่ปลายอันเดียวเลย ผมก็เลยเอา ท่อพัก เดิมๆนะครับ ครับเดิมๆก็จะมีสองพอร์ตอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสองพักอย่างนี้นะครับ อันนี้ยังดีอยู่นะครับ ผมก็เลย เอามาใส่ให้นะครับก็จะออกมาดีไซน์อย่างนี้นะครับ นะครับสำหรับสปริงที่ท้ายยกสูงนะครับ ผมเปลี่ยนสปริงเข้าไปใหม่เลยนะครับ ถึงได้ยกสูงขนาดนี้ นะครับเปลี่ยนท่อน้ำมันข้างล่างให้ใหม่ด้วยเนาะ อืม สปริงก็เปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ ตอนนี้ทรงสวยนะครับ พอดีกับข้างหน้าเลยนะครับ นี่ฮะ ไม่เข้าในล้อแล้วครับนะครับ แล้วก็กะว่าเสร็จก็จะเอาหม้อพักใบนี้ใส่นะครับ นะฮะหม้อพักใบนี้เขาก็ นะครับจะเข้าที่ของเขาเลยนะครับ ไปไหนจ้าเข้าบ้านแล้ว นี่ฮะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสวิตช์นะครับสวิตช์เตือน น้ำแห้งนะครับ ก็เลยต้อง เดินสายไฟไว้รอแล้วนะครับ ก็จะเติม กรองอากาศก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้าที่หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เหลือหม้อพักใบนี้เนาะ เดี๋ยวต้องใส่เข้าไปนะครับ มีสวิตช์เตือนน้ำด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องพังเนาะยังเครื่องราคาแพงด้วยนะครับ โอกาสพลาดจะสูงไหนๆก็มาแล้ว ก็เลยจัดเต็มไปเลยนะครับ งานก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้ว เหลือไม่เยอะเหลือเหลือจอไมค์นะครับ ผมยังไม่ได้ทำไฟโชว์เกียร์เนาะ เออหลักๆก็คือประมาณนี้นะครับ อืมก็จะได้กลับหนองบัวลำพูในเร็ววันนะครับ ตอนนี้เรา เดินเต็มสูบแล้วนะครับ วันหยุดก็เยอะเหลือเกิน ปีใหม่ตรุษจีน แล้วก็จะมาสงกรานต์อีกแล้วครับ คันนี้ก็ ครับ จะขึ้นรถอยู่แล้วนะครับ สามสี่สามสี่ เขา รอให้โชคงวดนี้ โอเคครับ รอให้โชคงวดนี้นะครับ ก็กะว่าจะกลับ จะกลับ ขอนแก่น นะครับ ภายในอาทิตย์หน้านี้แหละ ต้องกลับแล้วครับ ตอนนี้ก็คิดถึงบ้านแล้วนะครับ เออ ทีมงานเรา Modify นะครับ อ้าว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 มาส่อง นะครับ เขาบอกว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เอามาทำ ปรากฏว่าเวลาเขาหมุนกุญแจนะครับ หมุนปุ๊บ เขาค้างนะ เขาค้างไว้นี้ปุ๊บ แล้วมันจะไม่ดีดไปเนาะ ก็เลยไม่ติด นะครับ อืม ก็เป็นประมาณนี้นะครับ คันนี้ผมก็ เก็บรายละเอียด เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ คือ จะพาไปกลับบ้านแล้วนะครับ จะกลับงวดที่แล้วไม่กลับนะครับ ไม่กลับงวดที่แล้วก็ปรากฏว่า มี ขึ้นรถสไลด์รอนะครับ คันที่จะสับเปลี่ยนก็ต้องขอโทษด้วย ปรากฏว่ามีปัญหา คันนี้นะครับ ปั๊ม power สุดซ่อมหายากแล้วแกนไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เลยต้อง ไป พอกกึงแกนใหม่นะครับ ตอนนี้อยู่สนิทนะครับ อยู่สนิทแล้วนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ สำหรับปั๊ม power เนาะทำงาน original จริงๆนะครับ ตัวนี้ เดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็โอเคแล้วครับ พร้อมจะ กลับบ้านแล้ววันนี้ผมขอ test อีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็ ว่าจะไปบางนาสักเที่ยวนะครับ เชียงกงปรากฏว่า ทางเชียงกงโทรมาบอกว่า <laughs> ไม่ต้องเข้ามาเลยน้ำท่วมเพียงหัวเข่าเลยผมงงเลยนะครับ ที่นี่อากาศครึ้มนะครับเนี่ย อากาศครึ้ม แต่ว่าเมื่อคืนนี้เชียงกงบางนานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดแล้วเนาะ มีปัญหาก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ว่าจะไป ลองรถแล้วก็ พอดีสั่งเครื่อง ที่เชียงกงไว้นะครับเขาบอกให้ไปดูไปติดเครื่องหน่อยมันผ่านไหมนะครับ เพราะว่าเขาขี้เกียจ วิ่งมาแล้วก็มีปัญหาอีกนะครับ ผมบอกมาเลยเพราะว่าเครื่องเอามามันก็ต้องมารื้ออยู่แล้วนะครับ น้อยรื้อเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ปั๊มน้ำประเก็นฝาสูบอะไรเงี้ยครับเครื่องกว่าจะได้ลงเนาะผมจะทำ อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็เลยวันนี้ไม่ได้ไปนะครับ ถามว่ามีกี่ตัวเขาบอกมีตัวเดียวมีตัวเดียวไม่ไปนะครับ แถมเจอน้ำท่วมอีก ก็เลยโอเคนะครับ นี่ก็เลยมาชิวๆขับทดลองอยู่แถวนี้ก็กะว่ากลางวันก็จะไป แถว มีนบุรีหนองจอกซะหน่อยนะครับจะขับไปทดลองอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวดูเวลาก่อนว่าจะทันไหมเพราะว่างานที่อู่ก็กำลังเดินเต็มสูบนะครับตอนนี้ทีมงานก็มาครบนะครับ ทั้ง รื้อคอนโซลรื้อตู้แอร์นะครับตอนนี้ก็ค้างอยู่สองคันนะครับ สำหรับภายในนะครับ บางคันก็ยังส่ง ทำหม้อน้ำอยู่นะครับก็มีเนาะ บางคันก็กำลังจะวางอยู่ก็มีนะครับ งาน เป็นงานอะไรเอ่ยงานที่ งานที่เป็นงาน handmade นะครับไม่ใช่งานขันน็อตตัวเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นการออกแบบหรือการดีไซน์เนี่ยมันมันก็ต้องใช้ ใช้ ใช้เวลาด้วยแล้วก็ใช้จินตนาการด้วยนะครับในการออกแบบเนาะอย่างคันเมื่อกี้หนึ่งสองหกอ่ะ กว่าจะออกแบบ ในห้องเครื่องใส่กรองอากาศท่ออะไรอย่างเงี้ยให้มันเข้าที่เนี่ยโอ้ หมดเวลานะครับ กรองอากาศ เป็นห้าหกลูกนะครับมาลองดู สรุปแล้วก็ มันไม่ลงตัวนะครับมันมันพื้นที่กว้างก็จริงนะครับแต่บางทีพอใส่ไปแล้วมันไม่สวยนะ เราก็พยายามเน้นได้สวยแล้วก็เน้น กรองฝุ่นละอองได้ดีด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นอะไรที่ ที่ค่อนข้างจะ แปลกๆในการทำงานว่าทำไมมันช้านะครับ นี่แหละฮะก็เป็นประมาณนี้ อืม นี่บรรยากาศดีนะครับอันนี้จะจะสิบโมงเช้าแล้ววันที่สิบเจ็ดกุมภา นะครับ คันนี้ก็จะได้กลับขอนแก่นแล้วล่ะครับดูแล้ว นะครับ ทดลองกันยาวๆเลยนะครับเพราะว่าไปที่นู่นแล้วผมก็ ท่านจะลำบากนะครับเวลามีปัญหาแล้ว ผมพยายามจะใช้งานให้จริงนะครับ ลองนู่นลองนี่ลองนั่นอยู่ อืมไม่งั้นเนี่ย มันจะไม่โอเค เวลางานออกไปแล้วนะครับ อันนี้เทศบาลคูคตนะ ก็มีไฟแดงนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ครับ เมื่อก่อนลูกค้าหลายๆท่านนะขอบคุณมากเลยครับที่มี ใจเย็นลงมาเยอะหลายๆท่านนะครับ <laughs> บางท่านมาถึงก็จะถามอาทิตย์นึงเสร็จไหมสองอาทิตย์เสร็จไหมนะครับ ซึ่ง เข้าใจนะครับว่าท่าน เคยไปทำงานแต่ละอู่แล้วจะประมาณนั้นนะครับ แต่มาที่ผมเนี่ยอย่างคัน หนึ่งสองหก ดับเบิลยู หนึ่งสองหก นะครับ คือ สตาร์ทเครื่องเสร็จนะครับท่อไอเสียมีท่อพักดังมากเลยเบิบเลยนะครับ ทีนี้ผมก็ ขออนุญาตเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกท่านก่อนเนาะพอดีผมมีท่อไอเสียอยู่นะครับ ก็เลยเอามาใส่ให้เลยแล้วกันยังไงมันก็ยังเป็น ในกรองไอเสียได้ดีกว่าอยู่ แล้วก็เก็บเสียงได้ดีครับก็มาใส่ให้นะครับ ไม่ไม่ได้เสียตังค์อะไร นะครับ ตรงนี้เพราะว่าไอเสียงที่มันสตาร์ทขึ้นมาโอ้โหมันขับไม่ได้ครับ ผมลองแล้ว แสบหูเลย นะครับ ไม่มีท่อพักยังมีท่อปลายอยู่อันเดียวนะครับ แสบหูมาก ก็เลยว่าเออมัน รถอย่างนี้มันก็ต้องมี basic ที่นิ่มนวลหน่อยนะครับ ถ้าอยากให้นิ่มอีกทีนึงก็ต้องใส่ท่อปลายเก็บเสียงอีกทีนึงนะครับ ถ้าอยากให้นิ่มเงียบสนิทเหมือน เหมือนรถใหม่นะครับ ก็ฝากนะครับ ท่านถ้าอยากจะเปลี่ยนก็สั่งผมมาได้เลยเนาะวันนี้ผมก็ไปให้เขาเดินเป็นรายละเอียด เก็บรั่วเก็บอะไร เพราะว่า เอ่อ ผมยกแท่นเครื่องแท่นเกียร์ขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนท้ายเกียร์ที่มันมีการรั่วซึมเนาะ เพราะนั้นแท่นเกียร์มันก็จะยกขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ แท่นเครื่องก็สูงขึ้นไประดับหนึ่งตัวนี้ center ก็คือได้หมดแล้วเนาะ พอได้หมดแล้วท่อไอเสียเดิมที่ทำไว้นะมันไม่ได้อยู่แล้วครับ มันต้องดึงกัน นี่แหละครับ เป็นสาเหตุทำไมผมต้อง มาให้ทีมงานของเราจัดทรงท่อไอเสียอีกทีหนึ่ง มันเป็นเรื่องที่ว่า มัน คือรายละเอียดมันต่อเนื่องอะครับ บางที ผมก็อาจจะถาม เอฟ ซี นะครับ ท่านว่า เออ มัน มันจะไปอย่างนั้นอย่างนี้ บางทีผมก็ เออ มัน มัน มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ จากประสบการณ์ที่ผมทำก็เลย ขออนุญาตทำให้เลยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็มาแล้ว อย่างไฟเตือนน้ำนี่ผมก็อยากจะทำให้นะครับ เพราะว่า อย่างน้อยๆเราขับเพลินๆอย่างเงี้ยนะครับ มีน้ำแห้งหลุดออกไปทีนึงปุ๊บ ไฟเครื่องยังไม่ฮีทนะครับ แค่น้ำหายลงไปเนี่ย มันก็จะโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีไฟเตือนโชว์ขึ้นมาแล้วเราขับรถอยู่มันก็ต้องทิ่มแทงตาแล้วบ้างละแสงไฟ นะครับ แล้วก็ ก็จะได้ดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องแล้วก็ไปเช็คดูว่า เออ เครื่องเรายังไม่พัง นะครับ อันนี้ save ได้แน่นอนนะครับ วันนี้ก็มี เอ ซี วี สามสิบ อยู่คันหนึ่งที่ผมสั่งเครื่องมาวันนี้นะฮะ ก็จะติดตั้งระบบตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้กำลังให้ช่างยกเครื่อง ลงมานะครับ อันนี้ท่อน้ำบนแตกนะครับ แตกโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ แตกใช้เวลาไม่นานนะครับ ความร้อนไม่ขึ้นด้วย เพราะว่า สวิตช์ความร้อนนี่เขาจะอยู่บนฝาสูบนะครับโดยมาตรฐานแล้วนะครับไม่ว่าจะรถรุ่นไหนครับอยู่บนฝาสูบถ้าเกิดว่าน้ำไม่แช่สวิตช์เนี่ย ยังไงความร้อนก็ไม่ขึ้นนะครับ ความร้อนก็มีแต่นิ่งกับลดลงนะครับ พอรู้อีกทีหนึ่งก็คือเครื่องดังแก๊กแก๊กน้ำมันเครื่องไหม้แล้ว อันนั้นแหละครับคือ เรียบร้อยไปแล้วนะครับมันต้องเสียเงินอีกหลายหมื่นนะครับในการ ซ่อมบำรุงหรือว่า อะไรยังไงเนี่ยนะครับ นี่คือ คือมาตรฐานในการทำงานนะครับ ทำไมผมต้องทำช้าครับรายละเอียดตรงนี้นะครับพอทำเสร็จแล้วก็ต้องทดสอบไปด้วยลองให้ด้วย นะครับมันก็เลยเป็นอันว่าที่มาที่ไปของคำว่า ช้าหรือเร็วแต่ผมเน้นชัวร์มากกว่านะครับ เน้นชัวร์มากกว่า ข้อผิดพลาดเนี่ยมันก็ต้องมีมั่งครับแต่ว่าเราจะให้มันน้อยที่สุดหรือไม่เกิดขึ้นเลยเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ ติดตามผมมาตลอดนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ในปีนี้เป็นมังกรผงาดฟ้าครับก็ขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับ การงานการเงิน ทุกเรื่องราวที่ท่านคิดว่า มันน่าจะ ดีขึ้นนะครับก็ขอให้ สู้ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม